ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณรู้จัก Multiverse หรือยังครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน นอกจากเทรนด์เรื่องของ Metaverse นะฮะ หรือว่าจักรวาลนฤมิตนะฮะที่ ฟังคำแปลยังไงนะก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่าคืออะไรนะฮะแต่ว่ามันเหมือนเป็นโลกเสมือนนะฮะเป็น virtual world นะฮะที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ได้ผ่านอวตารต่างๆนะฮะในการที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่หรือว่าไปครอบครองสินค้าหรือว่าที่ดินต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จะมาชวนคุยเรื่องของ Metaverse นะฮะแต่ผมจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของ Multiverse นะฮะซึ่งเป็นคำที่มีความใกล้เคียงกันนะฮะหมายถึงว่าการออกเสียงนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของมันเนี่ยแตกต่างกันนะครับโดยที่เจ้า Multiverse นะฮะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเริ่มรู้จักครั้งแรกๆเนี่ยใน Marvel นะฮะในจักรวาลของ Marvel เลยนะฮะอย่างในเรื่องของ Spider-Man นะฮะที่มี Multiverse นะฮะของการที่มี Spider-Man จากโลกต่างๆนะฮะจากพิภพต่างๆจักรวาลต่างๆเนี่ยเข้ามารวมตัวกันในเรื่องเดียวในตอนเดียวนะครับหรือว่าอย่างล่าสุดเองนะฮะใน Doctor Strange นะครับก็มีเรื่องของ Multiverse แบบเต็มๆเลยนะฮะที่ Doctor Strange เนี่ยครับเขาสามารถเดินทางข้ามจักรวาลไปได้นะฮะเพื่อไปหาตัวตนของเขาในจักรวาลอื่นนะครับคอนเซปต์ง่ายๆของมันเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เขาเชื่อนะฮะว่าจักรวาลนะฮะมันมีมากกว่าหนึ่งจักรวาลแล้วในทุกจักรวาลเนี่ยมันก็มีตัวตนของเราเนี่ยนะฮะคนแบบเราเนี่ยนะครับอยู่ในทุกจักรวาลเลยนะฮะแล้วก็แชร์อะไรบางอย่างร่วมกันหน้าตาแบบนี้แหละนะฮะอาจจะมีความสามารถที่ผิดแผกแตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่ว่ามันมีตัวเราแบบนี้อยู่ในทุกจักรวาลเลยอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆของตัว Multiverse นะฮะซึ่งสาเหตุที่ผมเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของ Multiverse ในวันนี้นะฮะมันก็มาจากการที่ผมได้ไปดูภาพยนตร์นี่แหละนะฮะแล้วก็รู้สึกนะฮะอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะถึงสิ่งที่ผมเนี่ยนึกถึงนะฮะแล้วก็ได้จากภาพยนตร์เรื่องนั้นถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วว่าภาพยนตร์ที่ผมไปดูมานะฮะมันคือเรื่องอะไรแล้วผมเนี่ยตกผลึกอะไรจากภาพยนตร์เรื่องนั้นบ้างถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่กลัวการสปอยนะฮะตามมารับฟังพร้อมกันได้เลยครับ ภาพยนตร์เรื่องที่ผมกำลังพูดถึงนะฮะมีชื่อว่า Everything Everywhere All at Once หรือถ้าเป็นชื่อภาษาไทยนะฮะก็มีชื่อว่าซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สนะฮะโอ้โหชื่อนี่ ระห่ำมากๆเลยนะฮะโดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเพิ่งเข้าฉายนะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละนะครับโดยผู้กำกับนะฮะมีชื่อว่าแดนกวางนะฮะกับแดเนียลไชเนิร์ดนะครับแล้วก็นำแสดงโดยมิเชลโยนะฮะเรื่องราวเนี่ยมันค่อนข้างจะโอ้โหผสมปนเปนะฮะแล้วก็เนื่องจากมันมีหลายจักรวาลนะฮะมันก็ อิลุงตุงนางมากๆเลยนะฮะแต่ว่าคอนเซปต์ของมันก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเดินทางข้ามจักรวาลนะฮะเพื่อที่จะไปดึงความสามารถของตัวเราเนี่ยในจักรวาลอื่นซึ่งอาจจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะฮะเช่นในบางจักรวาลเนี่ยเราอาจจะเก่งต่อสู้ในบางจักรวาลเราอาจจะเก่งในเรื่องของการทำอาหารนะฮะทีนี้เนี่ยหลักการของมันก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะกระโดดข้ามจักรวาลไปได้นะฮะเราจะสามารถไปยืมความสามารถหรือทักษะต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ได้ โดยที่ตัวร้ายในเรื่องนะฮะก็เป็นลูกสาวนะฮะของนางเอกหรือว่ามิเชลโยนั่นเองนะครับตัวร้ายเนี่ยเขาสามารถที่จะเดินทางข้ามจักรวาลเนี้ยได้อย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็ smooth มากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้ความสามารถของเขาเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำร้ายผู้คนต่างๆมากมายนะฮะมิเชลโยเองนะฮะก็พยายามที่จะต้องขัดขวางลูกสาวของตัวเองนะฮะในการที่จะทำให้เธอเนี่ยเลิกทำเรื่องร้ายๆแบบนั้นนะครับทีนี้เนี่ยในระหว่างทางนะฮะมันก็มีความเพลิดเพลินในเรื่องของการที่แต่ละฝ่ายนะฮะก็จะใช้ทักษะที่ตัวเองเนี่ยไปเอามาจากจักรวาลอื่นๆมาสู้กันนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะตอนจบเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ผมอยากเอามาพูดถึงนะฮะเพราะว่ามันสอนอะไรเราหลายๆอย่างเลยนะฮะจากการที่ ตัวลูกสาวนะฮะกระโดดข้ามจักรวาลต่างๆนะฮะแม่เนี่ยต้องพยายามกระโดดข้ามจักรวาลต่างๆไปด้วยนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยทั้งสองก็มาสู้กันนะฮะแต่ตอนที่ทั้งสองสู้กันนะฮะแล้วก็รู้ผลแพ้ชนะเนี่ยเขาไม่ได้เอาทักษะในแต่ละจักรวาลมาใช้เลยนะฮะสิ่งที่ทำให้ทั้งเรื่องเนี่ยนะฮะจบอย่าง happy ending เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของทักษะการต่อสู้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมจับต้องได้นะฮะจากสิ่งที่เขาพยายามเสนอเนี่ยก็คือเรื่องราวของ empathy หรือว่าความเห็นอกเห็นใจกันนั่นเองนะฮะ ในเรื่องเนี่ยมันเต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างคนต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นนางเอกคือมิเชลโยกับสามีนะครับตัวมิเชลโยเองนะฮะกับลูกสาวนะฮะตัวลูกสาวนะฮะหรือว่าครอบครัวนี้นะฮะกับอากงนะครับหรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมาชิกของครอบครัวเลยนะฮะแต่ว่าเป็นคนที่ทำงานเรื่องของบัญชีนะฮะแล้วก็จะต้องมาเก็บภาษีเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยมีความขัดแย้งกันหมดเลยนะฮะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ทะเลาะกันนะครับซึ่ง การทะเลาะกันเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าผู้กำกับเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเอามาทำให้มันดราม่านะฮะใส่สีสันเข้าไปโดยมีเรื่องของการต่อสู้นะฮะผ่าน multiverse ต่างๆนะฮะแต่ว่า แก่นของมันก็คือว่าทุกคนเนี่ยรวมถึงตัวของเราเองด้วยนะฮะที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยก็ล้วนแต่มีความขัดแย้งกับใครสักคนหนึ่งอยู่เสมอนะครับแต่ว่าการที่เราเนี่ย พยายามที่จะต่อสู้นะฮะพยายามที่จะหาจุดเด่นจุดแข็งของตัวเองเนี่ยมาข่มทับคนอื่นเนี่ยสุดท้ายนะฮะมันก็ไม่ยั่งยืนนะฮะมันมีแต่ความสูญเสียเสียหายนะครับแต่ว่าทางที่ยั่งยืนกว่าคือการที่เราเนี่ย ต้องมาพูดคุยสื่อสารกันนะฮะแล้วก็เข้าใจกันกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างตอนจบนะฮะมิเชลโยเนี่ยเขาก็เข้าใจคุณพ่อของเขานะฮะคุณพ่อของเขาก็เข้าใจเขานะครับ สามีภรรยานะฮะจากที่เคยอัดอั้นตันใจนะฮะจะหย่าร้างนะฮะแล้วก็ภรรยาเนี่ยเชื่อตลอดนะฮะว่าสามีเนี่ยเป็นผู้ชายที่อ่อนแอนะครับแต่ว่าจนสุดท้ายตอนจบเรื่องเนี่ยมันได้พิสูจน์หลายอย่างว่าความอ่อนแอมันกลับกลายมาเป็นพลังได้หรือลูกสาวนะครับที่พยายามที่จะ ตีตนออกห่างจากคุณพ่อคุณแม่นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าใจได้เพราะว่า นางเอกนะฮะหรือว่าคุณแม่เนี่ยพยายามที่จะมี empathy หรือว่าความเห็นอกเห็นใจเอาตัวเองเนี่ยไปใส่นะฮะในร่างกายของลูกสาวนะฮะหมายถึงว่าลองสมมุตินะฮะลองนึกถึงสถานการณ์ว่าเออถ้าตัวเองเป็นลูกสาวเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือสามารถที่จะเข้าใจกันได้ซึ่งนั่นนะฮะกลายเป็นการปลดล็อกนะฮะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบลงแบบ happy ending ซึ่งในเรื่องของ empathy นะฮะเขาบอกว่ามันมีเทคนิคนะฮะในการที่จะฝึกฝนนะครับอย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการที่เราจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยก็คือการที่เราฟังอย่างตั้งใจนะฮะเพื่อค้นหาสิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสีหน้าแววตานะฮะหรือว่าการแสดงออกทางภาษากายเนี่ยมันสามารถที่จะสะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างที่สองนะฮะก็คือการที่เราไม่ควรจะด่วนตัดสินนะครับสิ่งที่เราได้ยินจากเขานะฮะสิ่งที่เราเห็นนะฮะจากสิ่งที่เขาแสดงออกนะฮะเราต้องอย่าใส่หมวกของเราเนี่ยลงไปตัดสินเขานะฮะแต่ว่าให้ค่อยๆทำความเข้าใจกับเขานะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันพยายามที่จะให้อีกฝั่งนึงเนี่ยพูดเยอะๆนะฮะเพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะคลายปมปัญหาไปเองนั่นก็เป็นหลักการเบื้องต้นนะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าใครสนใจนะอาจจะลองไปฟังย้อนนะฮะใน episode หลังๆเรื่องของ Active Listener นะฮะหรือว่า Active Listening นะครับที่ผมเนี่ยได้เคยพูดถึงไปแล้วนะฮะใน episode ก่อนหน้านี้ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมาช่วยเป็นหลักการในการที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มความเห็นอกเห็นใจนะฮะแล้วก็พัฒนา skill นี้ซึ่งใช้ได้ทั้งในครอบครัวนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยหวังว่าเรื่องราวของซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สวันนี้นะฮะจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะฮะในเรื่องของการจัดการความขัดแย้งความวุ่นวายนะฮะทะลุจักรวาลไปเลยนะฮะมันสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆด้วยความเห็นอกเห็นใจเท่านั้นเองครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนเขาบอกไว้ว่า Empathy is the medicine the world needs ความเห็นอกเห็นใจคือยาที่จะมาเยียวยาความขัดแย้งในโลกนี้ครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.